ช่วงเพลทว่ะ ช่วง Pet Influencer นะคะเจนจียังพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสุนัขสายพันธุ์บูเทอเรียอยู่ค่ะ กับเจ้านี่เลยค่ะ เป็นสุนัขที่ สายแฟร์แต่งตัวจัดเที่ยวเก่งสุดๆไปเลย แต่เขาจะเก๋ขนาดไหน แต่หน้าเขายังมึนอยู่ค่ะ กับเจ้ามาริโอ้หมามึนค่ะ เดี๋ยวไปเจอกับเขาได้เลยค่ะ ในช่วง Pet Influencer ค่ะ หนูมึนเท่าเขาไหม ฮะ แต่เขาว่าตาตีกว่าหนูนะ หนูหล่อกว่า ไม่หล่อเหมือนกันเลย
แฮชแท็กชอบอะไรในบูเทเรีย ชอบความหล่อค่ะ หน้าหล่อๆตี๋ๆแบบโอปป้าแบบนี้เลย จากเพจมาริโอ้หมามึนค่ะ ตัวนี้เลยมาริโอ้หมามึนก็ดูหน้าเขาสิค่ะ หน้าเขามึนมากเลย <laughs> ที่ตั้งชื่อว่ามาริโอนะคะ <laughs> ก็คือว่าแบบชอบเกมตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ เกมมาริโอเก็บเห็ด แล้วก็แบบบวกกับมีพระเอกมาริโอสุดหล่อด้วย เพราะหน้าเขาค่อนข้างหล่อเลยเนี่ยเห็นไหมคะ โอ้วันนี้ลูกไปทำอะไรพี่เขา ทำอะไรพี่เขา ก็จุดเริ่มต้นของการทำเพจมาริโอหมามึนก็คือเราเห็นว่าน้องเนี่ยมีพฤติกรรมแบบน่ารักน่ารักอะค่ะแบบว่ามึนๆเราอยากให้แบบคนที่ อยากสนใจอยากเลี้ยงหมาบูเทเรียค่ะเขาได้เห็นหน้าตาน้องได้เห็นข้อมูลว่าพฤติกรรมเป็นยังไงเพราะว่าก็ค่อนข้างเลี้ยงแบบต่างกับสายพันธุ์อื่นเยอะอยู่อะค่ะก็เลยเปิดเพจน้องขึ้นมาคลิปที่ทำให้ รู้จักของทางมาริโอเนาะมาริโอหมามึนนะคะก็คือใหม่คิดขึ้นมาได้ว่าเขาอะให้มือสองมือเก่งใช่ปะก็เลยแบบว่าอยากเล่นตบแปะกับน้องก็เลยทำท่าแบบตบแปะตบแปะอย่างเงี้ยน้องก็ทำแบบจนแบบกล้ามขึ้นนะคะแบบเป็น10-20 รอบจนกว่าจะจบเพลงอันนั้นก็ทำให้แบบมีคนรู้จักคลิปน้องในเป็นมาริโอหมามึนที่เป็นแบบตบแปะ จริงๆก็คือแบบชอบแต่งตัวให้เขาเพราะว่าเขาแบบเขาหน้าเขาหล่อเนาะหุ่นเขาก็แบบบึกๆก็จะพยายามหาแบบเสื้อกล้ามเท่ๆที่แบบโชว์หุ่นเป็นสายแฟร์ตัวจริงเวลาเราไปเดินแคมป์แบบไปตั้งแคมป์อะค่ะคนก็จะแบบชอบมาขอถ่ายรูปน้องชอบไปแคมปิ้งมากก็จะมีไปเที่ยวแบบไปเล่น surfboard ก็ไปพายเซิร์ฟกันเขาก็ค่อนข้างชอบแล้วก็ยืนแบบทำเท่ค่ะทำเท่แบบให้ถ่ายรูปอะไรประมาณนี้ค่ะถ้าตอนนี้คือแบบลองเปิดรถเนี่ยสตาร์ทรถก็คือ ขึ้นเลยค่ะถ้าไม่พาไปก็คือ โวยวายงอนไม่ได้เลย <laughs> ก็วิธีการเตรียมตัวที่พาไปเที่ยวก็หลักๆเลยก็คือต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมค่ะสำหรับน้องหมาอย่างเช่นอุปกรณ์ภาชนะแล้วก็พวกเครื่องใช้ของเขาสำคัญก็คือยาของเขาด้วยนะคะพวกยาแก้ท้องเสียยาต่างๆที่เป็นของน้องหมาก็จะมีพัดลมมาริโอเนาะเป็นพัดลม ขาดไม่ได้เลยต้องเป่าหน้า ที่สำคัญอีกอย่างก็คือที่เก็บอึอันนี้เป็นที่คีบนะคะเก็บอึจะสะดวกสบายมากคีบใส่ถุงได้เลย แล้วก็กระเป๋าส่วนตัวเขานะคะลงปั๊มแล้วเราแบบอยากให้น้ำเขาเราก็จะมีถ้วยพับได้อยู่ในนี้มีถ้วยแล้วก็มีถุงเก็บอึ ชุดหล่อของเขา
ตีหวาด
<laughs> แบบว่าจะอยากเป็นออปป้านิดนึง <laughs> อยากเป็นออปป้านิดนึงก็มีสเปรย์อาบน้ำแห้งนะคะ ถ้าเรื่องวีรกรรมแสบสุดๆนี่ช็อกเลยอะค่ะก็คือเขาอะชอบไปแอบทานพวกยาที่สิดวงอะ <laughs> ไหนตรงไหนโอ้เอายาตรงไหนได้บอกสิตรงนี้เลยค่ะจุดนี้เลย
อืม
ที่มียา ตามังกรนะคะ <laughs> ลิสิดวงอยู่เขาก็น่าจะกระโดดขึ้นมา วีรกรรมเขาอย่างที่หนึ่งเลยที่แบบสุดจริง วีรกรรมกับคุณยายนี่เยอะค่ะแต่ถ้าหลักๆเลยก็น่าจะเป็นชุดชั้นในวาโก้ค่ะชอบมากจะเอาแต่ชุดชั้นในที่เป็นยี่ห้อวาโก้แล้วก็มากัดเหมือนเขารู้ว่าคุณยายรักไม่ตีไม่ดุอย่างเงี้ยค่ะรู้มากรู้มาก <laughs> เจ้าของวาโก้ ถ้าความสามารถพิเศษของน้องมาริโอนะคะก็หลักๆก็ คอยได้นานนะคะเราจะนับ1 ถึง 10จนกว่าเราจะถึง10เขาถึงจะทานอาหารหรือว่าของขนมที่เราให้อะค่ะ
หนึ่ง สอง สาม
กินได้แล้วมั้ง อ๋อก็เรื่องของการดูแลก็ค่อนข้างเน้นเรื่องอาหารนะคะแล้วก็ต้องเป็นอาหารของสุนัขโดยตรงนะคะแล้วก็เขาค่อนข้าง ผิวหนังแพ้ง่ายค่ะเรื่องผิวหนังเนี่ยสำคัญเลยค่ะก็จะใช้แชมพูแบบออร์แกนิกแล้วก็ต้องมีการแบบว่ามีพวกโฟมทำความสะอาดเวลาเราออกไปเที่ยว
หวายนี่เป็นหวายอาญาสิทธิ์เป็นหวายพลาสติกหวาย PVC ไม่ใช่หวายจริงนะฮะ
อายาสิทธิ์ สยบ มาริโอ ไหวแบบพลาสติก
นี่ สั่งมาเป็นกิโล
ที่สั่งเยอะไม่ใช่อะไรอ่ะเอาไปกัด
มันกัด
มันเขารู้ว่าเราจะเอาอันนี้มาขู่
คืออันเนี้ยเวลาผมไม่อยู่บ้านปั๊บเนี่ยเวลาอยู่กับยายวางไว้เขาจะขึ้นมาเอาไปกัดเวลาน่าจะมีเสียง
วางไว้เนี่ย กัด ให้มันได้ยินเสียงฟุบฟุบเนี่ย
อย่างเงี้ยครับ
อ๋อใช้เสียง
เขาจะกลัวเขา
ครับ
ขู่เขา
จะกลัว
จะจำหน้าตาไม่ค่อยดีได้ยินเสียง
สลักมาเลือกแล้ว
เนี่ย
ต้องเรียกต้อง
ได้ยินไหมเนี่ย
เริ่มมีความรุนแรง
เรารู้ว่าหน้าซีดเลย
นะ นั่งลง นั่งลง นั่งลงไปไหน ไปไหน ไปไหน หาตัวช่วยหาตัวช่วย
หาตัวช่วยเนี่ยเขารู้เนี่ยเขาจะรู้แล้วว่าคนนี้ใจดี
อันนี้หาตัวช่วยไปไหน ไปไหน
เหมือนเวลาอยู่กับยายเขาอะค่ะ
ไปไหน
หาตัวช่วย ดูแลหลักๆก็เน้นเลยคือของเล่นนะคะถ้าเป็นของเล่นที่ค่อนข้างบอบบางไม่เหมาะกับหมาสายพันธุ์นี้ค่ะเขาจะเล่นเสร็จกัดเสร็จเขาก็จะทานลงไปเลยกลืนลงไปเลยก็อันตรายก็เน้นย้ำว่าถ้าเลี้ยงพันธุ์บูเทเรียค่ะก็หลักๆเลยเรื่องผิวหนังเรื่องอาหารแล้วก็เรื่องของเล่นของเขาตัวนี้จะเป็นของเล่นที่ชิ้นเดียวที่อยู่ได้จาก100 ล้านชิ้นที่ผ่านมา <laughs> เหลือชิ้นเดียวที่อยู่ได้ค่ะตัวนี้จะทนมากเหมาะกับหมาที่แบบพลังเยอะ แล้วก็แบบว่ากัดแรงอะค่ะอันนี้เหนียวหนึบมากแนะนำเลย <laughs> ความประทับใจก็รู้สึกว่าเลี้ยงเขาแล้วเหมือนแบบเข้ามาเติมเต็มส่วนหนึ่งของชีวิตเราอะค่ะดูเขารักเราเหมือนเราเป็นคน คนคนเดียวในชีวิตของเขาอะก็ประทับใจตรงนี้ คนที่เลี้ยงสัตว์นะคะจริงๆคิดว่าทุกคนก็คงรักแหละแต่ว่าเราอาจจะรักแค่ ช่วงที่เขาน่ารักหรือเปล่าเราก็อยากจะให้คิดว่าเขาอ่ะเป็นเหมือนคนคนหนึ่งในครอบครัวเราอะค่ะเขาก็มีหัวใจแบบว่า เราอาจจะเลี้ยงเขาเพราะเขาเป็นส่วนหนึ่งของเราแต่เขาอะค่ะมองเราเป็น คนหนึ่งในชีวิตของเขาเลยถ้าแบบเราทิ้งเขาหรือเราไม่รักเขาอะค่ะเขาก็จะไม่เหลือใครเลยอันนี้ก็อยากจะฝากว่าเลี้ยงแล้วก็อยากให้ค่อนข้างทุ่มเทแล้วก็ รักเขาให้เหมือนคนในครอบครัวก็ฝากช่องทางนะคะที่ติดตามน้องมาริโอก็เข้าไปที่ Facebook ในเพจมาริโอ้หมามึนได้เลยนะคะก็จะเจอหมาบูเทเลหน้าตามึนๆแบบนี้นะคะจะมีคลิปความน่ารักแล้วก็คลิปที่เราไปแคมปิ้ง มีการแบบว่าแนะนำเรื่องการเตรียมตัวให้น้องไปเที่ยวที่แบบ outdoor การเล่น surfboard อะไรพวกนี้ค่ะก็แนะนำเลยว่าเข้าไปดูที่เพจมาริโอได้เลยค่ะขอฝากด้วยนะคะ
ไปไหนกันคะ
ค่ะก็เดี๋ยวจะไปไหนก็ติดตามในเพจมาริโอ้หมามึนได้เลยนะคะ